เริ่มได้เลยค่ะ
ครับผม <coughs> ขอความสันติสุขจงประสบแด่คณะกรรมการทุกท่าน กระผม ยุทธนาชิดเอื้อ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มงานบริการด้านปฐมภูมิและองค์รวม การศึกษาจบพยาบาลศาสตร์บัณฑิต จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุราษฎร์ธานี ผ่านการอบรมหลักสูตรพยาบาลเวชปฏิบัติทั่วไป ผบต และระบาดวิทยาภาคสนามครับ ครองตน ปฏิบัติตามหลักการศาสนาไม่ยุ่งเกี่ยวอบายมุข สุขภาพดีไม่มีโรคประจำตัว เป็นนักกีฬาสาธารณสุขจังหวัด กีฬาวอลเลย์บอล ช่วยเหลือผู้ยากไร้ทั้งมิติเจ็บป่วย และคุณภาพชีวิต เป็นทีมนำชมรมจริยธรรม เป็นแบบอย่างด้านการตรงต่อเวลา นับถือผู้บังคับบัญชาเปรียบผู้อาวุโสในครอบครัว ยึดเศรษฐกิจพอเพียง รอบบ้าน ปลูกผักสวนครัว ส่งเสริมชุมชนสร้างรายได้เกษตรอินทรีย์ หลังเลิกงานเปิดคลินิกพยาบาลและดำเนินงานด้วยตนเองในทุกขั้นตอน การเรียนรู้ตลอดชีวิตคือเป้าหมายสำคัญสูงสุดครับ ครองคนประสานสัมพันธ์อันดีทั้งผู้บริหารเพื่อนร่วมงานเครือข่าย ทั้งระดับประเทศ เขต จังหวัด อำเภอ หมู่บ้าน จูงใจเกิดการยอมรับช่วยเหลือนำประโยชน์สู่ผู้รับบริการ โดยเต็มใจเสมอภาค เป็นธรรม ครองคนด้วยแนวคิด ผู้ประสาน10ทิศ ทุกหน่วยได้คุณภาพงาน ผู้รับบริการได้คุณภาพชีวิต ตัวอย่างเช่น ประสานงานการซ่อมบ้านสร้างสุขาผู้ยากไร้ โดยทีมสภาเด็ก พี่ทหาร ผู้นำศาสนา ประสานงบจากอปทเพื่อจ้างพนักงานเยี่ยมบ้าน ครอบคลุมทั้งอำเภอ 15 หมู่บ้าน ดูแล Long Term Care 152 ราย ประสานงานภาคเอกชน บริจาครถเข็นที่นอนลงถุงยังชีพ เพื่อผู้ยากไร้ผู้สูงอายุ รวม 30 ครอบครัวในทุกเดือน ประสานงานสื่อสารมวลชนลงถ่ายทำรายการวัยอันตรายเด็กกล้าดี สร้างแนวร่วมป้องกันจมน้ำในพื้นที่อำเภอสุขสำราญ ออกอากาศรายการทีวีช่อง 13 ครับ ครองงาน มีความรู้ในงานที่รับผิดชอบ ขยันภาคเพียร สำนึกรักในบ้านเกิด มีเหตุ มีผล เป็นระบบ เป็นขั้นตอนต่อเนื่องเชื่อมโยง คิดริเริ่มสร้างสรรค์นำสุขสำราญโมเดล SUK SAMRAAN สู่การสร้างผลงานต้นแบบเป็นประโยชน์ต่อราชการและสังคม ตัวอย่างเช่น งาน Long Term Care ถอดบทเรียนโมเดลโดยสปสชเขต 11 เป็นแหล่งฝึกคณะแพทย์วชิรพยาบาล หน่วยการเรียนเวชศาสตร์ครอบครัว การพยาบาลด้วยจิตวิญญาณ พร้อมทีมผู้นำศาสนา ดูแลผู้ป่วยระยะท้ายในรูปแบบ Standby on Call การพยาบาลมารดาทารกกรณีคุณแม่วัยใสท้องไม่พร้อม ANC นิรนาม บังเกิดผล ลูกเกิดรอด แม่ปลอดภัย เชื่อมทุกทีมทุกกลุ่มวัยครองใจครองงานครับ ปฏิบัติตามจริยธรรม ยึดมั่นในชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สุจริตด้วยรับผิดชอบต่อหน้าที่ และความถูกต้องทั้งบทบาทของพยาบาลและทีมนำจริยธรรมในองค์กร โดยการเป็นพยาบาลจิตสาธารณะสม่ำเสมอ ไม่เลือกปฏิบัติไม่ว่าชนชาติไหน ไทยหรือต่างด้าว ดำรงตนเป็นแบบอย่างข้าราชการที่ดี มีคติพจน์ในการทำงานตามวจนะแห่งองค์ศาสดาอิสลามที่ว่าดีที่สุดของผู้ที่ดีที่สุดคือผู้ที่ยังประโยชน์แห่งเพื่อนมนุษย์ครับ ผลงานดีเด่นในพื้นที่มี long term care เพิ่มขึ้นสาเหตุหลักจาก stroke จากการร่วมทำงานตั้งแต่ระดับเขต จังหวัด อำเภอ และชุมชน พบข้อมูลว่าประชาชนเข้าใจสื่อแบบเดิม FAST คลาดเคลื่อน จึงคิดสื่อไอเท่ง ให้แหลงเรื่องอาการผิดปกติ เสี่ยงอันอัมพาตต้องรีบมาโรงพยาบาลผลลัพธ์ กลุ่มเป้าหมายเกิดความรู้ความเข้าใจ สามารถทำ post-test ได้ถูกต้อง อย่างน้อย 4 ใน 5 ข้อคิดเป็นร้อยละ 96.21 สามารถสื่อสารส่งต่อข้อมูลได้ถูกต้องจากการซักถามย้อนกลับ 6 ใน 8 ข้อความ คิดเป็นร้อยละ 97.83 และ 100%ของนวัตกรรมพึงพอใจมากถึงมากที่สุดนะครับ 16 ถึง 20 คะแนน และในปีนี้นำไปใช้เขต 11 โดยผู้ตรวจราชการครับ ในระหว่างเก็บข้อมูลยังไม่มีผู้ป่วยสโตรกในกลุ่มเป้าหมายครับแรงแบบเราเข้าใจอัมพาตแค้นข้ามาแรงแรงมัวปากเย เดินเซเวียนหัวอัมพาตชัวโทร169แค่ไปโรงพยาบาลตะพี่น้องเฮ้อ และผลงานอีกหนึ่งอันนะครับ
เหลือ1 นาทีค่ะ
ผ่านการรับรอง DSSA โดยการใช้สุขสำราญโมเดลกระบวนการพัฒนาเครือข่ายสุขภาพปฐมภูมิพชอคุณภาพ หนึ่งเดียวในเขต 11 ที่รับรองผลโดยสรพขับเคลื่อน 7 ประเด็นสุขภาพสำคัญ คู่ขนาน กิจกรรม PCU ใกล้บ้านใกล้ใจลดรายจ่ายประชาชน เพิ่มคุณภาพคนคุณภาพชีวิตด้วยแนวคิด สุขสำราญห่วงใยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง สุขภาพดี 77 ปีวิถีคนสุขสำราญ Seven Wonder ประกอบด้วย NCD อุบัติเหตุโควิด -19 อาหารปลอดภัย การจัดการขยะ ป้องกันจมน้ำ การดูแลกลุ่มเปราะบาง ซึ่งกับผมรับหน้าที่เป็นเลขาและผู้ประสานงานคุณภาพมาตรฐานระบบสุขภาพอำเภอครับ รางวัลเกียรติยศนะครับ คนดีศรีสาสุขคปสอสุขสำราญปี 59 ข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับปฏิบัติการปี 61 หัวหน้ากลุ่มงานบริการด้านปฐมภูมิปี 63 รางวัลเชิดชูเกียรติบุคคลดีเด่นส่งเสริมสุขภาพอนามัยสิ่งแวดล้อม จังหวัดระนองเขต 11 ปี 65 ครับ แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง ขอฝากยุทธนาจากเขต 11 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จบการนำเสนอครับ